คุณผู้ชมค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะได้นำทีมคณะนะคะ ลงพื้นที่เปิดงานมหกรรมธงฟ้าราคาประหยัดจังหวัดสุรินทร์อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา สวนใหม่ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงานธงฟ้าราคาประหยัดจังหวัดสุรินทร์ที่กรมการค้าภายในจัดขึ้น เพื่อซอยเหลือประชาชนลดค่าครองชีพ โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อย โดยการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพในราคาประหยัด ให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะสำหรับงานธงฟ้าราคาประหยัดจังหวัดสุรินทร์นะคะก็ได้จัดขึ้นในห้วงวันที่ 13-15 มีนาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนฮอด 20 นาฬิกาค่ะ กิจกรรมภายในงานกับประกอบไปด้วยการจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดเพื่อลดค่าครองชีพประชาชนจำนวน 100 คูหา การจำหน่ายสินค้าของกลุ่ม YEC YSF กลุ่มวิสาหกิจชุมชน สินค้าชุมชน สินค้าโอท็อปจังหวัดสุรินทร์และกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรีจำนวน 100 คูหา มีกิจกรรมเจรจาธุรกิจแบบออนไลน์ Business Matching หรือ OBM ระหว่างผู้ประกอบการไทยและผู้นำเข้าประเทศกัมพูชา และก็แบบออฟไลน์ค่ะ ระหว่างผู้ประกอบการภายในงานก็มีการมีกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การนำสินค้าจำหน่ายผ่านเว็บไซต์ thaitrade.com ขยายช่องทางส่งออกสินค้าไปต่างประเทศ เพื่อจะเพิ่มยอดขายออนไลน์จำนวน 50 รายค่ะ และยังนอกจากนั้นยังมีกิจกรรมแสดงนิทรรศการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ นอกจากนี้ค่ะนายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวปาฐกถาพิเศษ เรื่องการพัฒนาศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตร การส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาศักยภาพสินค้าอัตลักษณ์พื้นถิ่นและเรื่องการส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านของจังหวัดสุรินทร์นำค่ะ